เอาละครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้จะมาแนะนำเกมนี้เลยฮะ ชื่อว่า Monster Metropolis นะครับผม เป็นเกมแนว Turn Based RPG นะครับ ที่จะผสมผสานกับการวางแผนสร้างเมืองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ การสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ เพื่อที่จะรวบรวมเอาเงินและก็ทรัพยากรต่างๆเนี่ยนะครับ มาอัปเกรดตัวละครของเรานะครับ monster ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยนะครับยังมีในส่วนของระบบ PVP นะครับ ระบบ Raid Boss ด้วยนะฮะ ยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวเกมกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ภาพเกมก็ถือว่าสวยน่าเล่นเลยทีเดียวนะฮะเห็นไหมภาพเกมเนี่ยสวยทีเดียวเชียวนะฮะนี่ครับ monster ก็จะมาจัดการต่อสู้ครับ เมืองถล่มกันหมดเลยทีเดียวเชียวนะฮะณตอนนี้ เหมือนกับคล้ายๆกับหนังญี่ปุ่นน่ะนะฮะ แบบพวกอะไรพวกเนี้ย monster ยักษ์อะไรพวกนี้มาแบบบุกเมืองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น มันมีทั้งฝ่ายของเราแล้วก็ฝ่ายของตัวที่มาบุกด้วยนะฮะ เรียบร้อยแล้วเย่ดูครับเมืองเราพังทลายไปหมดเลยครับนะตอนนี้โอ้พระเจ้า เราต้องสร้างเมืองใหม่แล้ว อันนั้นก็คือแบบประมาณว่าเป็นการเริ่มต้นเข้ามาเล่นนะครับมันจะให้ดูแบบคร่าวๆแค่นั้นเองนะฮะอ่ะณตอนนี้ก็เราจะมาก่อสร้างเมืองของเราจริงๆแล้วนะครับมันก็จะสอนตั้งแต่ต้นเลยนะฮะว่าเราจะก่อสร้างอะไรไงบ้างนะครับมาพร้อมกัน ไปจัดการ โอเคมาเลย เฮ้ย จะกดข้ามยังไงโอเคครับตอนนี้เราสร้าง ในส่วนของชื่อเมืองเราก่อนนะครับว่าเราจะสร้างเป็นชื่อเมืองอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้แหละ โอ้ย ตายห่าแล้วอันนี้มันภาษาไทยนี่หว่า สร้างได้ปะเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยได้ก็จะดีครับกรุงเทพครับเมืองของเรากรุงเทพนะฮะแล้วก็ชื่อผมเป็น นี่โอเคเรียบร้อยหวังว่าคงสร้างได้นะฮะถ้าเป็นภาษาไทยนะครับโอเค confirm ได้ด้วยภาษาไทยก็ได้เลย เย้ เอาล่ะมาครับเราจะสร้างเมืองแรกกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ กดเข้ามา อันนี้คือเมือง basic ลากครับลากลากปั๊บ แล้วก็ คลิกถูกเข้าไปนี่คือการสร้างครับสร้าง3วินาทีแล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อย มันก็คล้ายๆกับเกมสร้างเมืองเหมือนกันแหละนะฮะ ผสมผสานกันไง เย้สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย เอาล่ะต่อไปครับกดเข้ามาเหมือนเดิม basic อยู่ สร้างอีกยังไม่พอครับลากมาฮะ เอาครับเอาบ้านคนอยู่ด้านข้างกันโอเค ปั๊บ เรียบร้อย บึ้ง เสร็จแล้ว โอ้เป็นเมืองที่สวยงามมากๆเลยอ่ะต่อไปครับ เรามาสร้างพวกโรงไฟฟ้ากันใช่ไหมวะ น่าใช่แหละ ปั๊บตรงนี้โอเค กดเครื่องหมายถูกนี่เอ้ยสร้างไวดีนะแค่3วิเอง เย้เสร็จแล้ว สวยงามมากครับ ต่อไปสร้างอีกยังไม่พอนี่ มาลากครับลาก อยู่ข้างๆกันเหมือนเดิม อันนี้คือ เป็นเหมือนแบบ น้ำอ่ะนะฮะ ได้ยินเสียงน้ำอยู่นี่ไง ปั๊บปั๊บกดข้ามไป มาแล้วครับแหล่งช้อปปิ้งบ้างทีนี้ โอ้ยไม่ใช่แหล่งช้อปปิ้งเว้ย เราจะมา summon กันครับ summon monster ของเราบ้างว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะฮะดูฮะตามนี้ครับโอ้โหหน้าตานี่แบบว่า นี่มันระดับของ rare เลยนี่หว่า ผมจะได้ไหมล่ะกด ปั๊บ เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร ฮึบฮึบฮึบ มันโผล่มาเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห เย้ได้ระดับ rare เหมือนกันนะครับอ๋อ rare item โอ้โอ้โอ้ <laughs> จะดีใจแล้ววะ เย่อันนี้ก็ฟรีครับลองนี่อ้าวมันไม่ให้ลองว่ะมันให้กดออกไปนะครับโอเคเดี๋ยวทำตามขั้นตอนมันก่อนเอาล่ะถึงขั้นตอนก่อสร้างเหมือนเดิม ลากมาครับลากมา โอ้ไว้ตรงไหนตรงนี้โอเค ปั๊บ นี่โอ้ใช้เวลานานว่ะอันนี้ ทำยังไง ให้มันเสร็จไวครับกดที่นี่ครับ Finish now โอ้โห ใช้เพชรขนาดนี้เลยเหรอ เราต้องกดเย็ดไหมเนี่ย เย็ดก็ได้วะ เสร็จแล้วเย้ ต่อไปครับเป็นแนวการป้องกันครับอันนี้คือเอา monster ตัวที่เราได้มานั่นแหละนะครับมาป้องกัน นี่เซตไว้ครับเซตไว้ได้3ตัวเว้ย ในทีมโอเคเซตแล้วเรียบร้อยนี่ไงล่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอ้ monster มันมาแล้ว มันจะมาบุกเมืองเราแล้วครับนะตอนนี้ จัดการครับก่อนที่มันจะมาบุกเมืองเราฮะเราต้อง รีบไป ไงรีบไปต่อสู้เพื่อไม่ให้มันเข้ามาในเมืองของเราได้ ไปเด อันไหนอะ กดคลิกวิ่งเข้าไปหาแล้วเว้ย นี่นะนี่ไง มันก็ตีเราคืนเหมือนกันโอ้โห จัด อึ๊บ อันคืออะไรวะอ๋อเดินหลบเดินหลบครับเดินหลบนี่ เป็น game แนวหนึ่งที่ประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับก่อสร้างด้วยแล้วก็มีแบบ monster ยักษ์มาบุกเมืองเราด้วยนะฮะเจ๋งดี ติ๊กถูกครับ นี่แน่โอ้โหโดนไปที300กว่าเป็นไงล่ะ แม่งไม่ตายเว้ยเอาเฮ้ยมึงจะวิ่งไปไหนอะ ไม่นะ นี่แน่จะมาโดนเมืองฉันไม่ได้เว้ย เอานี่ นี่ไง นี่ไงตายสักทีโอ้โหเกือบล้มทับบ้าน เย้ ในที่สุดก็ชนะจนได้แล้ว <laughs> ใครอยากจะโหลดเกมนี้ไปเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมก็จะมาเล่นแบบคร่าวๆให้ดูกันเหมือนเดิมนะฮะในส่วนของตรงเกมนี้นะครับ ต่อไปครับเราก่อสร้างอะไรต่อดี มาแล้ว โอเค ปุ๊ช เรียบร้อย แค่3วิแป๊บเดียว กดดิ เย่ complete แล้วเรียบร้อย ต่อไปสร้างอีกยังไม่พอครับลาก ปึ้งตึง เย่เสร็จแล้ว Attack อีกแล้วครับอันนี้จะไป ต่อสู้ข้างนอกนะ นี่ ไปครับเป็น quest แหละนะฮะมันจะให้ต่อสู้แบบด่านแรกของเราโอเคเรามี monster อยู่ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็จะไปต่อสู้เจอกับไอ้หมีตัวนี้ครับจัดไป โหหน้าตา มองเห็นไหมเนี่ยผมบังหน้าเนี่ยฮะ มาเลย โอ้ ลุยครับลุย เราจะวิ่งเข้าหามัน นี่แน่ มาเลยเพื่อนมาเลยนี่โอ้โหจิ๊บจิ๊บแค่นี้โอ้โหโอ้โห เราไม่เคยกลัวหรอกเราจะหลบ มาทางนี้ นี่ไง นี่ไงโอ้โหอีกนิดเดียวอ้าวตายแล้วนี่หว่า เย้ เสร็จสิ้น <laughs> นี่โอ้โหเลเวลเกือบ up นะฮะแล้วก็ได้ของอะไรมาไม่รู้ครับโอ้โหพงเพชรอะไรเยอะแยะมากมายฮะ return กลับไปครับผม เย้ มันก็ยังสอนก่อสร้างไม่หมดนะครับก็นะตอนนี้ก็ต้องก่อสร้างไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เย้ เรียบร้อย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย มันเป็นรูป monster เนี่ย ฮะ ได้เพชรมาด้วย ว้าว เสร็จแล้ว กดคลิกเข้าไปที่นี่ครับ โอเค คลิกหน่อย แล้วก็ guardian ครับ มาดูสีอัปเกรดครับผม นี่ อ๋อ บวกอย่างนี้เลยเหรอ เวลาอัปเกรดก็จะมาบวกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราต้องมีอุปกรณ์ในส่วนของการอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นวัตถุดิบอะนะฮะ ปั๊บ เรียบร้อยแล้ว อัปเกรดเสร็จแล้ว เย่ กดออกไป มาครับ ช้อปปิ้งกันต่อครับ เปิดฟรีได้1ตัว จัดเลยดิ ขอเป็นตัวดีๆได้ไหมเนี่ย วืบวืบวืบ เย้ ไหนล่ะ มาแล้ว โอ้โห นี่มันหุ่นยนต์ super rare โอ้พระเจ้า เจ๋งกว่าตัวเดิมอีกนะครับเมื่อกี้ เจ๋งครับ เจ๋ง มาครับ สร้างต่อ Special ลากมันออกมา ไว้ไหน เอาไว้ตรงนี้ โอเค ศูนย์บัญชาการหรือเปล่า กดคลิก เย้ เฮ้ย มีทองด้วย นี่ ได้ทองกลับมาด้วย เอาล่ะ ทีนี้ก็เราก็จะมาทำตาม quest ตามอะไรของมันแล้วนะครับ ทีนี้ฮะ มันบอกว่า มันไม่ได้สอนอะไรแล้วล่ะนะตอนนี้นะครับ เราต้องทำตามระบบ quest ของมันนะฮะ โอ้ย อันนี้คืออะไรวะ ได้ไหม โอ้ โอ้ ได้ของมาฟรีครับ กดเข้ามาดูได้นะฮะ นี้พวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นการประกาศอะไรของมันไม่รู้นะฮะ กดเข้ามาลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพวกนี้ ฟรีอีกแล้ว เอ้ย เปิดดีครับผม นี่ เผื่อจะได้ของดี 3 ตัวพอดีเลย เย้ โอ้โห นี่มันคือตัวอะไร ระดับแรเฉยๆเอง โอเค กดออกไปครับ ฟรีเหมือนกัน อันนี้ก็เปิดให้หมดนะฮะ มาแล้ว โอ้โห นี่มันแมวเหมียว แมวเหมียวห่อได้ โอเค ดูที่ เอ้ย ไม่ใช่ เราจะสร้างอะไรต่อดี เดี๋ยวนะ ดู quest ก่อน นี่ มี quest แบบธรรมดาธรรมดาไปจัดการ quest ก่อนหน่อยดีกว่าเนาะ Let's go ก่อนนะฮะ นี่สร้างอีกเหรอ อันนี้เหรอ ไว้ตรงไหนอะ เดี๋ยว ลากลงมาข้างล่างได้ไหมเนี่ยโอเคเอาไว้ตรงนี้บ้านครับเหมือนกันนะฮะ จัดไป นี่เรียบร้อยแล้ว กดออก โอ้ยเฮียอ๋อนึกว่า monster มา ตกใจ เฮ้ย โอ้พระเจ้า ผมก็ตกใจนึกว่ามีอะไรมาแบบ มาบุกมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเนี่ยลองอัปเกรดบ้านสักหลังดูไหม ต้องใช้ไอ้วัตถุดิบนี่ในการอัปเกรดครับ อัพดิ อัพสักรอบหนึ่งฮะ ลองดูครับ เดี๋ยวเราจะไปออกไปต่อสู้กับข้างนอกสักหน่อย นะหลังจากอัปเกรดตรงนี้เสร็จ3 2 1เย่ เรียบร้อย complete แล้วเย่ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เคลมนี่ครับสร้างเสร็จแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมเราก็ทำตาม quest อะไรพวกนี้แหละนะครับว่ามันให้เราทำอะไรยังไงบ้างนะฮะ นะครับทำเสร็จสับตาม quest ก็โอเคนะฮะก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะออกไปต่อสู้ข้างนอกกันฮะ ไปครับไปสะสมวัตถุดิบกัน นี่ด้านต่อไป ฮัลโหลฮัลโหล นี่ไงมาแล้ว เรามี monster มาใหม่ใช่ไหมที่เราได้มาเมื่อกี้นี้เอาลงอีกได้ปะวะไม่ได้แล้ววะ โอเค จัดไปครับเรามี2ตัวครับ มาเลยนี่เฮ้ย เจอกับไอ้นี่เหรอโอ้โห ชิวๆชิวๆนะฮะต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะมีในส่วนของการแพ้ทางกันด้วยนะฮะ ต้องดูดีๆอ่ะ ดูว่า monster ของเรานั้นเป็นธาตุอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งมันแพ้ทางกันโดยตรงอ่ะนะฮะบางทีมันสู้กันไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ไปแล้วครับตัวนี้ แล้วตัวนี้ จัดดิวะเอ้ยไปทางนี้ไปด้วยเลยไปลุมมันนี่โอ้โหแม่งแรงว่ะ จัดดิเพื่อน เราอ้อมข้างหลังครับ เอา ตี ตีเว้ยตี ไอ้นี่ใช้ skill ไม่ได้ตีมันเลยตีมัน นี่ ไงโอ้โหแม่งโดน เบามากฮะ จัดมันอีก โดนอะไรเนี่ยโอ้ยสายฟ้า นี่2 รุม 1นะ เอาดิมา มาดิ เอาอีกตีแม่งอีกนี่ ต่อตายแล้วเรียบร้อย เย้ วู้ฮู้ ได้ของมาครับ เฮ้ยแต่ไม่ได้3ดาวอ่ะไม่เป็นไร โอเคก็ชนะไปเรียบร้อย <laughs> เย่ มีด่านต่อไปเรื่อยๆครับที่มันจะโผล่มาให้เราฮะเอ้ยอีเวนต์อะไรวะ อ๋อมีอีเวนต์ในเกมด้วยเหรอ ลองเข้าดูนะฮะอันนี้เมืองของผมยังเล็กๆอยู่เลยนะฮะยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ อะไรเนี่ยเราสร้างอะไรวะ ปึ๊บ มันบอกเฮ้ย อัปเกรดเหรอ อัปเกรดดิอัพก็อัพดิ อัปเกรดไม่ได้ไม่มีของ ไม่ใช่ ของไม่มีครับสร้างอย่างอื่นไปก่อนแล้วกัน กดออก มีอะไรเราสร้างเพิ่มเติมไหม Special สร้างไปแล้วนี่หว่า อันนี้ก็สร้างแล้วเรียบร้อย ไม่มียังไม่มีเลย โอ้ อันนี้ยังไม่ได้สร้างเว้ย มีสนามฟุตบอลด้วยเหรอ โอ้โหใหญ่ไป ไม่ผมสร้างไม่ได้ <laughs> พื้นที่ใหญ่เกิน ขยายพื้นที่ยังไงยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ต้อง ลองเล่นดูไปเรื่อยๆฮะลองเล่นไปนะครับอันนี้มันก็จะค่อยๆสอนค่อยๆให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆแหละนะฮะ อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอัปเกรดอะไรไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปจัดการอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่คืออะไรระบบถ้วยรางวัลเหรอ อ๋อมีอันดับด้วยนะครับผมเลเวลนะนี่ครับอันดับ1 2 3เขาได้ของรางวัลตามนี้เลย มีลีกด้วย โอ้ ยังมีอะไรให้เราเล่นอีกเยอะครับ ต้องลองนะฮะอันนี้เนี่ยโปรโมชั่น special ลาวออกเลยกู ชอช้างไงเป็นซอโซ่นะฮะโปรโมชั่น เอ้ย ไปต่อสู้อีกสักรอบดิ มา ว่าไง โอเคไปด่านต่อไปนี่นิวใหม่ วู้ฮู้ มาพร้อมเลย บอ ตัวนี้ดิเจ๋งกว่า จัดไปครับมี3แล้ว เราเริ่มออกเว้ย มาเลย ภาพเกมก็ถือว่าทำออกมาได้เนียนกิ๊บเลยนะฮะโอเค เราจะไปจัดการกับมันวิ่งไปหามันเลย เอาตัวนี้เว้ย เอาตัวนี้นี่ บุก จัด มันจะหนีเหรอ จะหนีเหรอ นี่ เราไม่ให้นายหนีหรอก นี่แน่ นี่แน่ นายจะโดนอะไร รู้ไหม เอาไปกิน โอ้โห กระโดด มัน defense ตัวเองครับ แต่ก็ไม่รอด <laughs> ชนะไปในที่สุด เย่ เจ๋ง คือถ้าเราอยากจะได้3ดาวเนี่ยนะครับ เราต้องทำตามระบบมันนะ ที่มันจะให้เราทำว่าความต้องการของมันคืออะไรบ้างนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้3ดาวเห็นไหม นะฮะ เดี๋ยวตัวเกมเนี่ยนะครับ ผมจะเอาไว้ประมาณเท่านี้แหละนะฮะ ก็สร้างไว้พอคร่าวๆนะครับแนะนำแบบคร่าวๆนะฮะ ยังไงใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็อย่างที่บอกไปครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ สามารถโหลดไปเล่นกันได้นะฮะ แล้วก็พอดีเลยฮะ เกมมันเหมือนจะมีค้างๆแหลกๆอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปพอดีนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีเกมมาแนะนำอีกก็ว่ากันไปนะครับ ณ ตอนนี้เกมนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับผม